สำหรับหลายๆคนที่ประสบปัญหานะคะการนอนดึก การเล่นโทรศัพท์มือถือ การจ้องคอมพิวเตอร์นานเกินไป ปัญหาเหล่านี้ค่ะจะทำให้คุณเกิดริ้วรอยรอบดวงตา หรือว่ารอยคล้ำรอบดวงตา หรือว่าที่คุณเรียกว่าตาเป็นหมีแพนด้านั่นเองค่ะ ปัญหาเหล่านี้ท่านคงไม่อยากให้เกิดกับตัวของท่านอย่างแน่นอน วันนี้ค่ะดิฉันเลยอยากจะแนะนำกับเซรั่มบำรุงผิวรอบดวงตาหรือว่า Eye Serum ที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะกับ Herb and Her ตัวนี้เลยสำหรับเซรั่มของเราตัวนี้ดูแลและปกป้องผิวรอบดวงตาให้กลับมาชุ่มชื้นค่ะลดรอยหมองคล้ำรอบดวงตาได้เป็นอย่างดี ริ้วรอยรอบดวงตาเนี้ยจะดูจางลงค่ะนะคะเพราะด้วยส่วนผสมสารสกัดจากธรรมชาติค่ะเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะลดเลือนริ้วรอยความหมองคล้ำให้ดูจางลง แล้วก็ให้ดูชุ่มชื้นเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวดิฉันจะทดลองให้ทุกท่านดูนะคะว่าเนื้อครีมของเขาเนี้ยอ่อนโยนค่ะแล้วก็สามารถเติมความชุ่มชื้นนะคะบริเวณรอบดวงตาของคุณได้เป็นอย่างดีเลยแต่สำหรับตัวนี้ดิฉันขอทดลองบนหลังมือของตัวเองก่อนละกันค่ะสามารถใช้เพียงแค่ 2-3 หยดเท่านั้นนะคะบริเวณรอบดวงตาค่ะและตบบริเวณที่คุณมีปัญหารอบดวงตาเนื้อครีมของเขาจะซึมซาบและบางเบานะคะเข้าสู่ผิวรอบดวงตาเราได้เป็นอย่างดีแต่ดิฉันขอแนะนำว่าให้คุณใช้ค่อยๆตบนะคะค่อยๆรูปนะคะถ้าคุณถูแรงอาจจะเกิดริ้วรอยเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะและสำหรับท่านใดที่ อาจจะริ้วรอยยังไม่เกิดปกป้องด้วยเซรั่มตัวนี้ได้เลยค่ะนะคะกับเซรั่มบำรุงผิวรอบดวงตาจาก Herb and Her นั่นเองค่ะ ค่ะผลิตภัณฑ์ Herb and Her ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสารสกัดจากธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ของเราผ่านการรับรองจากอย.และสธ.ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ได้ค่ะที่ facebook.com/herbandherthailand หรือ www.herbandherthailand.com ค่ะ หรือท่านใดนะคะเล่น LINE สามารถ search ID LINE ได้ herb.her ค่ะ นอกจากนั้นแล้วสามารถโทรสั่งซื้อสินค้าของเราได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ